ไฟสาดส่องบนเวที แต่ไม่มีแสงที่ส่องใจ ชื่อฉันอยู่ท้ายเครดิต ไม่มีใครอ่าน ไม่มีใครใส่ใจ ฉันยืนหลบหลังม่านในฉากรักของคนสำคัญ เธอร้องไห้ให้เขา ส่วนฉันยิ้มทั้งที่ใจพัง บทที่ฉันได้รับ คือเงาที่ไม่มีความหมาย พูดน้อยเดินผ่านแล้วก็หายไปจากชีวิตใคร หัวใจเป็นพร็อพวางไว้ตรงมุมฉาก แตกสลายเงียบ เพราะไม่มีใครสังเกตว่ามันร้าว ฉันซ้อมเจ็บทุกคืนแต่ไม่เคยได้กล่าว เพราะตัวประกอบไม่มีสิทธิ์จะเล่าเรื่องราว ถ้าฉันหายไปจากซีนนี้ คงไม่มีใครรู้สึกอะไร If I fade away slowly มันก็แค่ฉากหนึ่งที่ผ่านไป ฉันคือตัวประกอบในละครของเธอ เจ็บแค่ไหนก็ต้องยืนเฉยๆแล้วปล่อยให้เธอไป ร้องไห้หลังกล้องในคืนที่ไม่มีใคร บทจบของฉันคือการหายไปอย่างเข้าใจ ฉันคือตัวประกอบ ไม่มีตอนจบยิ่งใหญ่ ไม่มีคำว่ารัก ไม่มีใครพูดชื่อฉัน In this drama of your life, I'm just a shadow left behind. ฉากที่เธอมีสุข ฉันยืนยิ้มอย่างคนรู้ใจ ทั้งที่ในอกลึกๆ มันร้องไห้แทบขาดใจ ฉันรู้ตำแหน่งตัวเองดี ไม่ต้องมีใครสอน รักเธอได้แค่เงียบๆ เหมือนบทที่ถูกตัดตอน ทุกคำสัญญาเป็นแค่บทพูดที่หลุดเทค แต่แผลในใจฉันมันชัดกว่าเอฟเฟกต์ เธอจำหน้าเขาได้ แต่จำฉันไม่ได้ เพราะตัวประกอบไม่เคยสำคัญกับเส้นเรื่องใคร ไม่มีบีท ไม่มีเสียง มีแค่ใจที่แตกละเอียด Every word I speak tonight คือบาดแผลที่ไม่ปิด ฉันรักเธอแบบไม่หวังบท ไม่หวังแสง ไม่หวังซีน ยอมเป็นแค่ใครสักคนที่เธอไม่เคยมองเห็นจริง ยืนอยู่ในฉากเดียวกัน แต่โลกเราคนละเรื่อง เธอคือพระเอกของฉัน แต่ฉันคือส่วนเกินของเมือง พูดไปก็เท่านั้น เพราะไม่มีใครฟังเสียง ตัวประกอบอย่างฉันเกิดมาเพื่อเจ็บ แบบเงียบเท่านั้นเอง ฉันคือตัวประกอบในละครของเธอ อยู่ตรงนี้แต่เหมือนไม่เคยมีตัวตน If loving you is my role forever ฉันก็ยอมเจ็บจนฉากสุดท้ายจะจบลง ไฟบนเวทีค่อยๆดับ เสียงปรบมือเป็นของคนอื่น ชื่อฉันเลือนผ่านไปช้าๆ ไม่มีใครฟื้น นี่แหละชีวิตของตัวประกอบในเรื่องรัก เจ็บจริงรักจริง แต่ไม่มีสิทธิ์ทัก